ทนนั่นเลยได้กับห้องนี่ยอมรับมันดิ
ใช่กระหอกเฮาทั้งหมด
สองตู้
ฮะ สอง
ฮะ
สอง
สอง
กระหอกตกสามได
ฮะ
เบบบ่ไกล
บ่นะ ตกสอง
กระหอกสาม
ตกสอง
บ่มัน
โอ้โห นี่
ใช่ โอ้ย บ่ไก่มานได้ทุกคนมื้อนี้
นำกันนั่นแหละ
ถือว่ามื้อนี้ จนเที่ยงเนาะมาเนาะ
ตัวนี้ฮะตั้งใจว่าคันบ่ได้แล้วบ่บ่กลับบ้านแคมป์
แม่น
ปอแต่จะบ่บ่ได้กลับเลย
กินผักแล้วไปนั่ง
กินหลายๆผักเนาะ
มันจะงาม
ไก่ปลากันทุกคน ตกแล้วบ่ไก่ ตกเลยบ่ บ่ไก่เพิ่นยิงกระหอกทุกคนเลยบาดเจ็บนะ เพิ่นยิงเจ็บแต่ว่า มันยังบ่ตาย เพิ่นยิงถึกสองบาทแล้วได้ เดี๋ยวค่อยสิซ้ำก่อนมันนี่ มันซ้ำมันน่าจะตกเลยนะ ถ้ามันถึก สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเบิดสุขุทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว บอลทุกคน มื้อนี้ก็อยู่เทิงปลายไม้นะมากับบ่ไก่สองคน มาตั้งแต่สี่โมงพุ่นนะ ตอนนี้เพิ่นยิงกระหอกข้างอยู่เทิงพุ่นแหละ แต่ว่าซ้ำจังไดก็บ่ตกนกเป้าก็จะเข้าแล้วตอนนี้ เทื่อเฮาก็สิได้หยุดยิงแหละแล้วก็ทานกเป้าเข้ามานะ จังไดก็ทาเบิ่งนำกันทุกคนว่าสิมาน ได้จักโตมื้อนี้สำหรับเฮาสองคนนะ มานำกันมื้อนี้ ถือว่ามานบ่มานก็นำกันเลยนะสองคนทำมื้อนี้แต่ว่ายิงกระหอกก็ข้างแล้ว บ่ได้ครับยังอยู่ถึงปลายไม้พุ่น ต้นไม้ที่เฮาขึ้นมานะ พุ่น สูงขนาดประมาณสามสิบเมตร เพราะว่าเฮา เฮาขึ้นมายิงกระหอกกินมักไห้อยู่นี่นะ ก็เล่นนะหลายก็เล่น เห็นบ่ว่าไกล เออมันมันอันนั้นแล้วมันนอกแล้ว มันนอกแล้วมันนอนแมบอยู่นะทุกคน เอาเดี๋ยวทาเบิ่งน้ำกัน ก็เข้ามาอีกแล้วทุกคนสองตัวนะ เดี๋ยวทายิงก็ออกก่อน เอาแล้วบัดนี้เฮาก็สิได้ลงก่อนบัดนี้ เดี๋ยวไปหาต่อไกลหรือว่า ไปเบิ่งกระหอกตัวที่เฮายิงกันนะ คาดว่าถือถือแน่นอนเพราะว่าเห็นขนมันก็ ปุยออกเลยนะ มันบ่ได้ใกล้ปานใดเมื่อกี้นี่ แต่ว่าบ่ไกลเพิ่นบ่เห็นนะ เดี๋ยวเฮาสิลงแล้วก็ไปหาเลาะต่อไกล ตอนนี้เฮาก็ลงมาฮอดดินละ โอ้ย
มาได้
ลงมาฮอดดินใช่กระหอกนะเห็น เห็นบ่
บ่เห็นเลย
นะมันไปสิกกนี่นี่แล้วมันก็ไตไปหันนั่น พุ่นอมตัวนาพุ่น นี่ อันนี้แม่นซุ่มของพันไก่เพิ่นดักอยู่ลุม หมานได้มื้อนี้ได้พันไก่ได้
ถ้ากัดไปได้คนหนึ่งบ่ได้กินได้มัน
อืม
เพราะว่า เจ้ายิ่งมากอะ ปุ๊บมันก็ลงข้างนี้ครับ
แม่น
ต้องต้องสับเลยปืนลมมาขอไว้
อืม คันนั้น บ่ซ้ำนี่ได้ยากเนาะบ่บ่อยู่เนาะ
บ่อยู่บ่อยู่
ยิงแต่ละบาทบ่บ่ตกเลย
หันซ้ำก็จักสิว่าจักลูก
<laughs>
เป็นสิบจิ้มๆอยู่อัน ห้อยอันอันนะฮะ
อืม
ทนมันดีใดกับห้องนี่ยอมรับมันดี
ใช่กระหอกเฮาทั้งหมด
สองตู้
ฮะ สอง
ฮะ
สอง
สอง
กระหอกตกสามได
ฮะ
เบบบ่ไกล
บ่นะ ตกสอง
กระหอกสาม
ตกสอง ยิงแล้วก็มันไปข้างเงี้ยหันนะมันบ่ได้ลง แล้วก็ยิงซ้ำอีก จังได้ลงนะ สองได้ สามก็โตที่เจ้าว่าวันละ
โอ้ยกระหอกตกอีกตัวหนึ่งบ่ไกลบ่เห็นซะ เอาแล้วทุกคนตอนนี้ บ่ไกลเพิ่นบ่ได้เก็บกระหอกตัวหนึ่งแต่เดี๋ยวสิหามึงก่อนเพราะว่าเฮายิงมันตกลงแน่นอนนะ เฮาก็เห็นนะแต่บ่ไกลบ่เห็น
นี่ ได้ยินนะมันลงนี้ อันนี้คิดว่างาใหม่ได้อันนี้ก็เลย
เออ
ถืออยู่นี่สิ
บ่มัน
โอ้โห นี่
ใช่
นี่
โอ้ย
บ่เห็น
โอ้
บ่ได้
ย
ที่เจ้ายิงตัวนี้คอยเห็นตัวผู้ใด และคอยยิงตัวนะฮะ และคอยยังคิดว่า
เออ
มันเป็นตัวเดียวกัน
อืม
แน่นั่นได้อันนี้ยังบ่ได้ชนน้ำตัวนี้เลยนะ
ปาด
เออ อันนี้ยังว่า ลงแล้วลงแล้วนะอัน
เออ
อันนี้เห็นตัวนั้นอยู่ผู้ อยู่ผู้แหละอันนี้ยิงตัวนั้น แต่ว่าตัวนี้ฮะมันตกลงนี้
เออ
มันตกลงนี้ตกนะตกบอลนี้ได้จงใจเป็นขันมา
เออแม่นเลยเพราะว่ามันกระเซิงเซิงนี่นะเขาเขายิงนะ
อืม
เอา
โอ้คันสั่นทิมละลาด้วยเนี่ย
ถือว่า ทีมละล่าและคันคอยบ่ถามเมื่อเลยแล้วดินะ
ทิมละลา เออ เอาของอันนี้ก็เข้าใจว่าเอออันที่เจ้าเห็นน่ะตัวเดียวกับอันนี้ที่อันนี้ยิงนะ
เออ เออบ่
ของยิงเขาก็โตอันนี้มันเลยทั้งสอง
ตัวตัวนี้ฮะถือมันบ่อยากตายได้เบิ่งมันถือบ่อนใดเอามาเบิ่งดู
โดนนี่อันนี้บ่ได้ยิงได้ตัวนี้
เบิ่งดูมันถือบ่อนใดนี่มันบ่ได้ตายคามองเลย
แนวได้นี่ เหมือนหัวใจมันวายบ่ คือบ่มีบอล
<laughs> มัน มันตกใจวะ
ตกใจสงใจหัวใจวาย
เออแทแทบบ่เห็นเลย
เอา เอา เดี๋ยวได้
เด้บอนนั้นแหละบอนจะรูปมาแล้วคนมันปุยขึ้นอยู่
อืม
เข้าจุดสำคัญอยู่ แต่ว่าตัวสุดท้ายนี่ก็ ไปนะทุกคนเลยปลูกไปปลูก แต่ว่าน่าจะบ่ได้ดอก บ่ไก่มานได้ทุกคนมื้อนี้
นำกันนั่นแหละ
บ่แล้ว นำกันก็ถือว่าเจ้ามานได้มื้อนี้เจ้าได้เด้
เออ ได้ก็ต่ำนั่นแหละ เออ ถ้าถ้าขาดผู้ใดผู้หนึ่งไปนี่ยันบ่ได้กินมันนี่
อืม
สิได้กินก็สิได้กินตัวเดียวแหละ
อืมแม่นแม่นแม่น
เออตัวที่
ตกลงเลย
ตกลงมาเลยนะ
เออ
เพราะว่าตัวอื่นมันไปเด้
ตัวตัวแรกก็ตกแล้วกับแลนบ่
แม่น
ปอโต หันเลยจังบ่ได้กินเนาะแต่ละเทื่อนะ
บ่ได้กินแต่ละเทื่อนะคันตกลงมาเลย บ่ได้กินดอกนอกจากว่าตกลงมาเลยมับเลยนะ
เออ
เออได้กินนี่ก็มีตัวเดียวที่ว่าตกลงมาเลย
เออได้เลย
ได้เลย บ่ต้องหา
แต่บ่ ถ้าแม่นว่าลงมาหานี่บ่เห็น
อ่า ถ้าแม่นบ่เว้ากันน้องไว้ก็ทิ่มเด้
เออ
ทิ่มเลยตัวนี้ฮะ
เออ
ของอันนี้เข้าใจว่า มันเป็นตัวเดียวกันบ่จักว่าคนละตัว ยิงคนละตัว
โอเคทุกคนเดี๋ยวคอยสิเลาะลงไปต่อไก่อยู่พุ่นชวน เบาไก่เพิ่นสิเฝ้าอยู่กุมให้นี่เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงนกขอแหละเพิ่นว่าเดี๋ยวสิเฝ้ายิงนกขอหรือว่านกเป่ามันเข้าจะหน่อย ชวนเฮาเดี๋ยวลงไปต่อไก่มันก่อนนะคันบ่เห็นก็พุ่นแหละเลาะขึ้นไปทางด่านแล้วก็ไปเจอกันอยู่พุ่นนะ หาเลาะต่อไก่ก็ถือว่า บ่พอจุดที่เหมาะนะทุกคนเลยเฮาก็เลาะขึ้นมาใส่อัน บอนที่เฮาทาบ่ไก่นะตอนนี้ ก็บ่พบบ่พอนะ ไก่ก็บ่คันเลยคันตั้งแต่เช้าๆพุ่นแล้วก็เงียบเลยนะ บัดนี้ก็มีแต่สิเลาะเมื่อนะแต่ว่าทาบ่ไก่มาก่อน แต่ได้ยินเสียงบ่ไก่ยิงนกอยู่ จักสิมานบ่มานนะ ตอนนี้ก็บ่ไก่เพิ่นขึ้นมาแล้วได้พี่น้องมาแล้วก็ย่างวับๆเลยนะเพิ่นมานเด้มื้อนี้ บ่ท่าเลยเด้ มาแล้วก็ หาเก็บผักเก็บหญ้าไปแล้วบาดนี้
ไปกันลาบ
โอ้
ลาบกันคัก
เฮ็ดลาบอยู่บ่มื้อนี้
เฮ็ดลาบได้มื้อนี้ได้
เออ เอา เดี๋ยวเก็บผักก่อน อยากข้าวแห้งแล้วมื้อนี้ก็ ยิงนกเป้าบ่กินนี่
นี่นกเป่าอยู่สูงสูง มันบ่ยอมลงเมื่อยตะทา บ่ลงจักเทื่อ ทำเลยว่าอยู่สูง
บ่ถึกเนาะ
บ่
ตอนนี้ก็ มาฮอดแคมป์ละ นี่บ่อนนอนเมื่อคืนนี่ โอ้คักอยู่ได้
กันไปนะคันบ่ได้ไปนำกันมื้อนี้ฮะบ่ได้ซั่นมื้อนี้
ได้ตัวหนึ่ง
เออสิได้ตัวหนึงตัว นั่นแหละ
ตัวมันถือคักๆงั้น
ตก เออตกลงมาแล้วก็ห้าบอลถือก็บ่มีเนาะ
เอออันนั้นถึกแล้วก็ไปได้นั่นโอ้ยว่าบ่ถึก บ่เลยไปข้าวหนึ่งบ่ตกลง ใช้เจ้าได้ยัง
ได้ก็เหาะกับนกเป้าตัวนึง
เออกกให้อันเฮาว่าเอาบ่
อ่ะ
เออนกปลาขาวหลายได้กกนะ
เฮ้ยกกอันเดียวฮะแล้วกกค่อยว่า
เออกกเดียวกัน ไกลเด้ฮะ
ไก่ กกเอจะแช่อยู่เฮามาจะคือวุ
บ่เข้า ยิงกะเหาะ
ยิ่งก็เหาะเตะวุ่น
เออ
มันกำลังจะเฮา
นี่เอามาจากเชียงขวางนะ
เอามาน้ำลัง
โอ้เขาอันนั้น
ถือว่าเฮากับบ่ไกลก็
มัน
มานอยู่ซะ อย่าว่าเพิ่นยิงหมูซะดอก
ถือว่า
<laughs> ถ้ายิงหมูเสือบ่มานแล้วเฮาน่ะ
เออปึงปังปึงปัง
เสียแซวอยู่เฮา
โอ้ถือว่าได้ของกินดีได้มันนี่
อืมถือว่าเพียงพออยู่เนาะ
ลาบ ได้เพียงพอโอ้
ลาบแม่ละแม่สิเจ้าบัดนี้ค่อยแล้วนะสิคอย
โตสี
เข้าให้เข้าห้างครับบ่
โอ้เขาห้างได้นี่เขาห้างเป็นข้าวไก่น้อยได้
อืม
นี่ เอาจับดูได้
เบิ่ง ชิมมึงเนาะ
อืม
บ่ต้องรังเกียจเนาะ
เอาของเจ้าของ
มือเจ้าของ
ต้นนี้นะต้นนะจะรอน่ะ
อืม อืม โอเคอยู่
อืมอืม
มันมันดี
นี่มีตา
นี่มันต้มน้ำอยากลวกกระหอกนะ อืม
แต่ว่า
เอา
มันยังสั้น
คนในเมืองเพิ่นจีลวกกระหอกลวกขนกระหอกมื้อนี้ บ่โนดเพิ่น
บ่นอดลูกคนก็หอก
ลองเบิ่งเพิ่นน่ะเพิ่นบ่เคยเฮ็ดดอกลวกขนกระหอกก็ได้
มาทุกคนลูกคน
มึงเหรอ
เข้านี่นะ
ถึงถึงแล้ว
ดันชุ้ง
บันไดสูงผู้
ไปด่านสูงมาก่อน
เอาผมจักไป
นี่บอกกันในเช้าอยู่ใกล้ๆนี่
ก็บ่ได้ไกล ไปมื้อเช้าก็พ่อหมูคือคือขาหมูกัน
เออหมูเนาะ
ขนาดบ่ได้มา
มือจะซ่องแล้วมันนี่กาแฟ
เดี๋ยวเฮ็ดคั่วนี่ได้อยู่ดอกแต่ว่าเฮ็ด ชุกนี่บ่ปานใดอันนี้
บ่เป็นบ่
เป็นอยู่ถ้ามัน เอากินแล้ว ก็หอกเผาเรียบร้อยแล้ว ทางนั้นกำลังเฮ็ดครัวอยู่ เฮ็ดครัวต่อหรือว่าโอ้มื้อนี้ ไปไวมาไวนะแต่ละคนก็ ถือว่าพาแนดก็มาไวอะมื้อนี้ กำลังเฮ็ดครัวทางนี้ก็
ซึมนะ
เป็นอะไรอยากข้าวแห้งแล้วบ่ครับ เย้บ่ไก่นี่ เด็กปั่นบ่ไก่นี่ <laughs> ปล่อยไปได้จังได
ได้เลย ได้เลยแบบได้เลย
อืม อันนี้ก็อยากข้าวแล้ววะนี่
บ่
บ่อยาก
กินให้กินนี่
เออกินหันกินนี่ไปแล้วก็แล้วเนาะ
จะอ่อน อืม เนี่ย
อืม มักกะทัน ภาษาไทยเอิ้นหยังวะ น้อยหน่าบ่ บ่แม่น มีหยังวะ พุทราเออพุทรานะบ่แม่นน้อยหน่าเด้ มื้อนี้ก็พาแน่กันไปเฮ็ด เมนูสู่กิน เมนูลาบก้อย ก้อยลาบกระหอกมื้อนี้
โอ้ ไม่ได้ยูทูบมันหายเลยนะ
ลาบสองโตวะ มันหลายคนเลยเนาะ
เลิกแล้วนะ
เราจะแม่เลยกัน
ฮะ
เอาเคอเคอ
บ่เคย
เอา กะเพรานั่นก็ได้
อืม ของแซ่บเลยทุกคนนี่ ลาบกระหอกกินกับผักกระเดาโอ้ยสองมัดเนาะ แล้วก็มะเขือ อันนี้คืออัน ฮะ โอ้ยนี่ก็หมดแล้วผู้เดียวนะมัดหนึ่งนะ
อ๋อกินขนาดนั้นติ
มา
มีแม่นคนแล้วนี่
กินอะไรใด อืม
อ้าวสงสัยเหแห้งแล้วนี่
แล้วก็อันนี้
ยังหมดน่ะ
ผักป่านี่ผักกระเดาบ่แม่น <laughs> ผักป่า
บ่
<laughs> ผักกะเม็ก
บ่มัน
ของเฮามัน
กินน่ะยังหมดน่ะ
อืมผัก
ผักกระเดาน่ะ
ผักกระเดา
สองมันน่ะ หมด
เมิดรอบนี่
เออ
บ่แม่นได้กินขาบนี่
เออบ่ได้จะว่าผู้เดียวน่ะกินหมด
โอ้ยเขาสิกินเมิด
คันผู้เดียวกินหมดแล้วอยู่บ้านเจอเขาห้องกัน
<laughs> สัตว์บ่
บ่ สิได้ อุตส่าห์เซ็นเซอร์ให้แล้วก็ยังไง
<laughs>
ยังไงเว้าล่ำอยู่
บ่จังหวะบ่ได้แนมเลย
อยู่ดี
เออเอาซะ
เฮ็ดหลายเด้ออย่ามีเผ็ด
ยัน มีกินไม่ได้นะ
อืม
ใส่หมดนั่นแหละเตะใส่ทั้งถ้วยสิบ่แห้งแล้ว
โอ้พันพันแอดเฮ็ดเลยถือว่าโอเคแล้วนั่นนี่
เดี๋ยว
นี่
ก็ ต้องซีมมันก่อน
เป็นอะไร
ก้อยบ่
จาง
จางหรือเค็มหรือว่ามีเชฟ
ไม่ได้จำแต่
มา
นาน
ก็ได้เลิกอ่ะ
แนวนั้นอีกเลย
เอาซีมจะบัน
อื
ขณะในกราฟขณะนี้ขณะนี้นะ
ขนาด
ไม่ต้องปรุงเพิ่มพี่น้อง
แล้วก็มีน้ำต้มพร้อมได้ทันใด
ปรุงเทื่อเดียวแล้วคือจบแล้ว
นี่ไหมมือมือต่อไปนี่
น้ำต้มสองถ้วยเอา
แซ่บ
เตรียมพร้อมเลย
นี่
ติดเตาน้ำกัน
เอา
ในยามเช้า
เอาเลยเอาเลยเลย
เราเลย
เชิญทางนี้
อีเวอยู่ข้างนี้
เอออยู่ข้างนี้ข้างนี้มันเงียงเด้
เด้อนี่
กินข้าวอีก
พี่นางน้ำพี่มีปอน
มีแจวซีนแล้วก็
อืม
ลาบกระหอกแบบ
เอาพักนึง
หกๆเลยจังหน่อยนะ
เนี่ยเนี่ยอยู่นี่
ควร เป็นผ้าขาวยาวเลยมันนี่ เอา มามาทุกคน
ถ้าเขาหกแล้วดี
แซ่บๆนำกัน
กินเลย
นี่
ลาบกระหอก
นี่ทุกคนนี่
เนี่ยไม่มีอันกินได้มีแต่
ผักกระเดา
เดางาม
งามๆเนาะ
ยอมกินได้ผักกระเดากะอย่ามันเหมือน
โอ้
อืม
เป็นอะไรพี่น้อง
มื้อหน้าจะบ่ได้กินเนาะ
อืม
แนวอยู่คือจะค่อยชวนมาเอาอยู่บ้านนาหัว
อืม
อืม
กินแต่ผักหนึ่งแล้วเนาะ
แล้วก็ห้องบักเรา
สองต้น
มิวพันอัด
อืมอันนี้แจวชิ้นนั่นเนี่ย
เหลือเธอ
หยุบลายไม่ได้เดี๋ยวมันมืดแจวชิ้น
บ้านนางน้อยเฮาย่างกายกันแน่เบิ่งซื่อๆเฮาเฮาบ่สนเนาะผู้ใดก็ดี
อืม อืม
กินผักแล้วไปนั่ง
กินหลายๆผักเนาะ
มันจะงาม
อืม
ยังสองคน ยังบ่ทันมายังบ่าวนิวกับ
ทีมงาน
ทีมงานเพิ่น
หายไปสองคน
อืม อืมอืม อืม
ตั้มนี่เหรอบุ
อิ่มนะอืมจริง
มันก็ตึงเลยเดียว
อืม
อืม
พักเลย
เป็นเธอ
นอนเมื่อคืนนี่ เหลอไม่เท่าไปปลุกเอา
นั่น
แหน่
ว่านั่นแหละ
อืมเหลอ อืม
มีว่าไผเป็นเพอไผเป็นเพอนะ
เป็นเธอ
เฮิงบ่เฮิงบ่
เฮิงเด้อ
อ่าบอกไง
อืม
จากหน่วยทำจากหน่วยแล้ว
เฮาเฮามักเหลอได้เฮานะ
โอ้
พันไปแล้ว
ฝันว่า
อ่าตัว คักเลย
ฝันว่าสู้กับ <laughs> สู้กับผี
น้อ แพ้หรือชนะ
โย
มาคันลือแล้วมีชนะแล้ว
บอ
อืออือแบบ
มัน มันอยากเฮ็ดแต่ลูกแต่หลานนี่แหละ แล้ว แต่บิดให้มันแปลงเป็นคนเฮาเนี่ย มันให้ซอย มันอยู่ทางเฮือนเด้อ บ่ได้
อยู่ตรงนี้บ้าง
อยู่แต่เฮือนหักเฮือนก็จักเฮือนไปได้นะ บ่ได้แล้วมัน มันดึงเอาอันลูกเฮาไป
นี่นะ
ลูกก็บ่แม่นดอกลูกคือลูกคู่มือ
กินบ่ได้
ลูกก็เป็นตาแพงอะไรลูกอะ บ่แล้วมันไปแล้วลูกฮะเอิ้นว่าพอซอยแน่ว่ามันสิกินเฮาอ่ะมึงคือเฮ็ดในนั้นวะอ่ะมันมึงผัดว่า มึงหากินได้หลายมื้อมันนะ โอ้เจ้าของก็ อยากดึงมือมันมาแล้วบัดนี้
พอละบอกพวกน้
ก็เลยเอาไม้ไม้ แทงมัน <laughs> ห้องเอ้ยหึนมันนะนะ บ่แล้วแม่เฒ่ามาไผเป็นหยังวะเออก็เลยหูเมือ
ถ้าจะแทงใช่
แทงอ่ะแทงบ่ถึกมัน
ำเบียแบบผู้ได้เป็น
อืม
ที่เลอะอันนั้น
มานอนปลานี่ก็มัก
มักตัด
มักเป็นเออบางเทื่อกันนอนมื้อคืนนี่นอนไว้สิเอามือกายเอิกนะ
เออมือไก่
มือกายเอิกครับพอดีถือข้อเนาะก็บ่ได้ถือเอิกหรอก
มันมักเป็นตัวมือไก่
นอนเลิ้มคืน ถ้าว่าอัน ภาษาอันทั่วไปว่าพี่อ้ำ
อืมแม่นเลย
อืมแต่ว่ามันบ่แม่นดอกมันเป็นความฝันแล้วก็
บ่ใกล้
อืม
ฝันที่บ่ได้ชนะมันไปได้นะแต่ว่าบางเทื่อก็ฝันห้องเพลงก็มี
ขึ้นบ้านก็ฝัน ผ่านมาอีนี่น้อยน้ำมันแต่มันเห็ดเป่าเขาอ่ะเป่าเชือตาม
อืม
มันดามแต่ถอดน้ำก็ตัวก็เชื่อจนมันโคตรไปได้
อืม อ๋อ ยังแต่ผู้กินหลายนะมัน ยังแต่ผู้กินหลายสามคนนะ อืม
เออ
ทรงปีกล้วยถ้ามันยืนอยู่แบบอันท่ายืนของมัน
อืม
หางมันสีแหลมๆลงนี่ แล้วก็หางมันนี่สิสิบ่หลาย
อืม
จังซี่ ถ้าไก่บ้านนี่หางสิดกสิพัวได้แต่ไก่บ้านหางมันน้อยๆแห่งดีเวลามันย่านมันหลอบนี่เฮ็ดจิเร็วอยู่แบบนี้แหละ
หางน้อยๆเนาะ เออแห้งอัน
เออ
น้อย
จะคือไก่อยากตายนะ
แต่ถ้าหากมัน มันออกลีลาท่าทางมันก็โอ้สีงามได้หางหางวีมันก็
หางมันสิพึ่งออกเนาะ
อืม
งามแบบธรรมชาติแล้วก็
เอา บอนิวขึ้นมาเลย ยิงไก่จากโตคือได้ตัวหนึ่ง
<coughs> ยิงสามตัว
ปอตัว
ตัวหนึ่งบ่ทันบ่ได้ยิงมัน
ถือว่ามื้อนี้ จนเที่ยงเนาะมาเนาะ
แม่น
ตัวนี้ฮะตั้งใจว่าคันบ่ได้แล้วบ่บ่กลับบ้านแคมป์
ปอแต่จะบ่บ่ได้กลับเลย
บ่ายโมง
ใส่โทษตัวเอง
นั่นแหละ
กลับมาก็อายหมู่เด้
เออบ่แล้วแบบเขาก็ลืมเลยนะเขาลืมจะแล้ว
โอ้
ของ
ลืม
ของอยู่ของกินก็จักก็จงให้หรือบ่
เออ
เออ
อัน ได้ผลงานแล้วคือสิบ่ลืมแล้วบัดนี้
เออบ่ลืมแล้ว
พอ
ไปไสก็ถามหาแล้วบ่
ตาตาตึงอยู่ในใจตลอดเลยแหละ เออ
แล้วไปกินข้าวก็เมื่อยแล้ว
เออ
อืมเอาจนเที่ยงเพิ่นก็
ใช้ข้าว
นั่นแหละนะว่าบ่แม่นหมดแหละ
ข้าวก็หมดแล้ว
โอ
เต็ม
กำลัง
้
อยู่
สิให้ติเปิดเออไอ้แค่นี้
อุตส่าห์ยิงไก่ได้วะ
เออ
โปจงกินเลย
ไก่ก็บ่ต้องกินแล้วบ่
ต้อน
เอาทุกคนตอนนี้เฮาก็
ไม่เหลือจน
เป็นท้ายรายการแล้วนะหรือว่าเฮาก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้หลังจากที่เบานิ้วไปอันลัดเช้าก็จนเที่ยง หากะมาเพิ่นได้ไก่ตัวหนึ่งถือว่า
อ๋อ
หมานเลยได้เพิ่นว่า
เราเห็นบัตรเดียวเลยนะทั้งหลัด ลัดเทียงลัดเศร้า
ลัด
ลัดแรงรวมอยู่ในนั้นเลย มาวันนี้นอนแล้วบัดนี้
เออ เออนั่นนั่นเนาะ
ไว
ค่ะส่วนหลายนี่ไปลัดเช้านี่แปดเก้าโมงเข้ามาเนาะ
เออ
อันนี้ลัดเที่ยงเลย
ลัดเทียง
ลัดแรงพร้อม
ลัดแรงพร้อม
ไปไกลมัน
อืม
กันแน่นี่
มาซ่าเด้
อ่ะโอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้เฮากับซิได้มอดไว้เพียงเท่านี้จังได้กับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
หมอดไว้บ่ยัดไฟมันเบิดบ่
เออจังได้ก็ฝากติดตามกันไว้ทุกคนว่ามื้อแลงเฮาสิไปทางใดหรือว่าลงไป หาหยังไปแถวใดก็ติดตามเบิ่งนำกันนะ